โอ้ในเวลาเที่ยงวัน เดี๋ยวเราไป ให้อาหารเจ้า ไก่เราก่อนนะครับ โอ้ วันนี้ช่างก็ยังไม่มานะครับ ยังไม่เห็นช่างมาเลยวันนี้ หรือว่า เพิ่นจะ มาเก็บงานตอนหลัง หลังจากส่งมอบงานเสร็จ คงมา แก้งานตอนหลังแน่ๆ คงอยู่ในระหว่างช่วงพิจารณางาน ส่งมอบงานอยู่แน่ๆ คิดว่าน่าจะประมาณนั้น เพราะไม่เห็นช่างมาสักคนหนึ่ง สงสัยคงจะ รอการตรวจเช็ค ถ้ายังบกพร่อง แก้ไขตรงไหนอะไรยังไงคงต้องมาเก็บงานอีกทีหนึ่ง น่าจะประมาณนั้นครับ เนื่องจากเท่าที่ดูก็ โอเคแล้วนะครับ แต่เราดูด้วยสายตา ของเราที่ไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ถ้าช่างดูคนจะรู้ ข้อบกพร่องได้เยอะกว่าเรา เราแค่ชาวบ้าน โอเคครับ ไปให้อาหารไก่ก่อนโอ้ ก่อนไปขอบันทึกเอา ดอกทองอุไรก่อนนะครับ สวยๆ เหลืองอร่ามสวยงามนี่ ขอบันทึกเอาไว้ก่อน ไปละไปละ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตผ่านกันเด้อ อนุญาตผ่านหน่อยนะครับ ขออนุญาตผ่านหน่อย โอ้เดี๋ยวไปถ่ายเอาแปะยิ้มก่อน แปะยิ้มแปะยิ้ม ซินเจียยุอีซินนี่หัวชายนี่ แปะเป็นยิ้ม โอ้ ยิ้มล่ะ จะสุขจะทุกข์เปิ้นก็ยิ้มนี่แปะยิ้ม โอ้ดูบุคลิกของแปะยิ้มนี่ก็ เอามาเป็นอุทาหรณ์ได้นะครับ ยิ้มไว้ยิ้มไว้ไปนะไปละ เลี้ยงไก่ก่อน เลี้ยงไก่ก่อนนะครับ บ้านได้ยินเสียง ขันเอกเล็ก โอ้รดน้ำตอน เย็นๆชุ่มฉ่ำแล้ว โอ้มะละกอตัวนี้ได้น้ำเขียวชอุ่มเลย เขียวเขียว ใช้เงินใช้ทอง ส่งเสียงขันร้องเจ๊แก้วหรือยังลูก บ้านได้ยินแต่เสียงขัน สร้อยเงินสร้อยทอง นั่น เขาอยู่ฟอกลูกเขาอยู่ สร้อยเงิน แล้วสร้อยเงินไปไหน สงสัยอยู่ด้วยกัน โอ้ อยู่นู่น อยู่นู่น อยู่ตรงปากประตูนู่นนะครับ อยู่ที่ปากประตูนะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นไหมครับ ที่ตรงปากประตูนะ โอ้ ตรงโน้น ตรงโน้น เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โน่น ตรงโน้นนะครับ เห็นไหมครับ สร้อยเงิน สร้อยเงิน เทะลูก เทะ เทะมา หันหน้ามาทางนี้ สร้อยเงิน เงิน เทะลูก เทะ เขาจ้องอะไรอยู่ไม่รู้ สร้อยเงิน เทะลูกมา เทะ เทะ อ่ะ อาหารเร็ว เร็ว เร็ว เอาอาหารเร็ว เอาข้าวเร็ว เทะ มา มาลูกมา ข้าวมา <laughs> มา เอาข้าวมา เขามองละ <laughs> เริ่มสัมผัสดูเรื่องละ